ค้นตู้เย็นไปเจอไข่ดัน และก็ตับ ตั้งแต่กุรบาน แช่ด้วย เกลือและน้ำส้มสายชูประมาณ สิบ ถึง สิบห้า นาทีนะ เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ นี่นะเพื่อนๆ เราก็จะทำการหั่น โดยการที่หั่นชิ้นตามที่ชอบนะ เดี๋ยวเราจะเลาะ ที่เป็นไตๆแข็งๆตรงเนี้ย นะ ก็ เนี่ยจะเลาะที่เป็นไตๆแข็งๆนี้ออกนะ แบบนี้นะจ๊ะ ทิ้งไป พยายามเลาะนะ พยายามให้มีดคมนะจ๊ะ ทำการเลาะออก ไปหน่อย ค่อยๆเลาะนะ เลาะไปหั่นไป มันจะเป็นลักษณะ แข็งๆ เป็นไตๆนะ เขา ไม่ได้เป็นไขมันนะทุกคน ซึ่งเราคิดว่าเป็นส่วนที่ ทานไม่ได้นะ เราพยายาม จะเลาะออกให้ได้มากที่สุด แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการหั่น หั่นไปเลยค่ะ ไม่มีถูกผิด หั่นไปตาม ความต้องการ ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน บางคนเขาก็ทานไม่เป็น พวกเครื่องในตับไขดันม้ามอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้ชอบจ้ะ พอเราชอบเราก็ต้อง ต้องทำเนาะ เราก็จะหั่น ไปตามชิ้นที่เราต้องการ สีอาจจะไม่ค่อยสดมากแล้วนะ สีอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่เรา ล้างให้เขาสะอาด เดี๋ยวเราจะโขลกพริกขี้หนูแห้ง ใส่เกลือลงไป เรามีกระเทียม เป็นกระเทียมที่เรา บดเอาไว้ทำขนมปังกรอบนะ เรา ขี้เกียจปอกกระเทียมละ เสียเวลา เฮ้ย ลองของใหม่นะจ๊ะ บิสมิลลาห์ สวยมาก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เมล็ดผักชียี่หร่า ที่คั่วแล้ว แล้วก็ พริกไทยดำ คั่วเองป่นเอง จากนั้นก็ ผัดให้หอม กระเทียมกับพริกขี้หนูแห้งใส่ลงไป หอมละมุนมาก ปรุงรส ด้วยซอสปรุงรส ซอสหอย เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวแท้ อัลฮัมดุลิลลาห์ โหระพา น้ำปลา เรียบร้อยจ้า ผัดโหระพาไข่ดัน เนยสดทำเป็นก้อนๆไว้จะได้สะดวกเวลาใช้ ก้อนเดียวพอ ไข่สองฟอง ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้เนยเค็มไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม พอแล้วนะจ๊ะ แค่นี้แหละ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทีเดียวพอ ตึ๊ก ตึ๊ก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  สวยงามไหมจ๊ะ บิสมิลลาห์ อืม หอมอร่อยมาก อืมหอมจริง อืม อื้อหือ